วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเราลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก ลึกพระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดี เพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง
ก่อนการก่อตั้งลูกเสือไทย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวแห่งราชวงศ์จักรี ในขณะที่ทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ สยามกุฎราชกุมาร ทรงศึกษาอยู่ที่ประเทศอังกฤษ ในเวลานั้นประเทศไทยได้เกิดสงครามกับประเทศฝรั่งเศส เรียกว่าวิกฤตสยามในปีพ.ศ. 2436 หรือร.ศ. 112 พระองค์จึงได้ทรงมีพระราชปณิธานไว้ ว่าเมื่อไรเสด็จกลับพาราจะเป็นไทยยิ่งกว่าเมื่อมาเรียน เมื่อพระองค์เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อปีพ.ศ. 2453 พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างมากเพื่อพัฒนาประเทศ และสิ่งที่พระองค์สนพระราชหฤทัยมากเรื่องหนึ่งคือการก่อตั้งเสือป่าเพื่อให้ข้าราชการข้าราชบริพารได้มีความรู้ด้านวิชาทหารการใช้แผนที่การนำเดินทางไกลซึ่งพระองค์ทรงเป็นผู้ฝึกอบรมด้วยพระองค์เอง จากนั้น2 เดือนพระองค์ทรงก่อตั้งลูกเสือขึ้นด้วยพระราชประสงค์ให้เด็กมีความจงรักภักดีต่อผู้ทรงดำรงรัฐสีมาอาณาจักรโดยต้องตามนิติธรรมประเพณีมีความรักชาติบ้านเมืองและนับถือพระศาสนามีความสามัคคีในหมู่คณะไม่ทำลายกันและให้ช่วยกันทำคุณประโยชน์อันใหญ่หลวงให้แก่ชาติบ้านเมือง โดยทรงฝึกอบรมเด็กชายให้มีความสุขมีร่างกายและจิตใจที่สมบูรณ์รู้จักหน้าที่และประพฤติปฏิบัติให้เป็นพลเมืองดีมีจิตใจช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ พระองค์ทรงประกาศให้วันที่ 1 กรกฎาคม 2454 เป็นวันสถาปนาลูกเสือไทยพร้อมกับพระราชทานคำขวัญให้แก่ลูกเสือคือ เสียชีพอย่าเสียสัตย์ ภายหลังจากที่ลอร์ดบาเดนพาวเวล ได้ก่อตั้งลูกเสือขึ้นเป็นครั้งแรกของโลกเมื่อปีพ.ศ. 2451 จึงอาจกล่าวได้ว่าทั้งเสือป่าและลูกเสือเปรียบเสมือนกำลังสำรองในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยทรงดำรงตำแหน่งนายกแห่งสภากรรมการกลางจัดการลูกเสือด้วยพระองค์เอง และได้เข้าเป็นสมาชิกของคณะลูกเสือโลกในปีพ.ศ. 2465 ขณะนั้นมีสมาชิก 31 ประเทศ นับเป็นสมาชิกรุ่นแรก หรือสมาชิกผู้ก่อการจัดตั้งสมัชชาลูกเสือโลกขึ้นมา นอกจากนี้พระองค์ได้พระราชนิพนธ์หนังสือมากมาย เช่น แบบสั่งสอนเสือป่าและลูกเสือเพื่อเป็นแบบเรียนลูกเสือด้วย จากนั้นทรงก่อตั้งกิจการลูกเสือหญิงเรียกว่าเนตรนารีขึ้น เนตรนารีกองแรกคือกองเนตรนารีโรงเรียนกุลสตรีวังหลัง ปัจจุบันคือโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย นับเป็นเกียรติแก่ประเทศไทยอย่างสูงที่ผู้กำกับลูกเสือแห่งกองลูกเสืออังกฤษได้อัญเชิญพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยเป็นองค์อุปถัมภ์ และขอพระราชทานนามว่ากองลูกเสือในพระเจ้ากรุงสยาม King of Siam's Own Troop of Boy Scouts ที่ยังปรากฏอยู่ตราบนานทุกวันนี้ ด้วยพระราชจริยวัตรและพระราชกรณียกิจที่ช่วยเสริมคุณค่าทางความรู้ เป็นพลเมืองที่ช่วยสร้างสรรค์ประโยชน์และนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ประเทศชาติ ประชาชนจึงถวายพระสมญานามแด่พระองค์ว่า สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า และกำหนดวันถวายราชสักการะพระองค์ในวันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกๆปี และทุกวันที่ 1 กรกฎาคมเป็นวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ มีพิธีสวนสนามเพื่อแสดงความเคารพและทบทวนคำปฏิญาณตนต่อองค์พระประมุขคณะลูกเสือแห่งชาติ เพื่อประกาศความเป็นลูกเสืออย่างแท้จริง กิจการลูกเสือไทยได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้จากพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงก่อตั้งลูกเสือไทย พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงสานต่อกิจการลูกเสือไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลทรงสืบสาน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทรงพัฒนากิจการลูกเสือให้มีความเจริญรุ่งเรืองมากที่สุด เช่น มีการสร้างค่ายลูกเสือวชิราวุธที่จังหวัดชลบุรี การจัดงานชุมนุมลูกเสือระดับนานาชาติ การจัดส่งผู้แทนจากประเทศไทยไปร่วมชุมนุม และการประชุมสมัชชาลูกเสือโลก ลูกเสือภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก ในปีพ.ศ. 2499 ประเทศไทยได้สมัครเข้าเป็นสมาชิกของสำนักงานลูกเสือภาคตะวันออกไกล ซึ่งจัดตั้งขึ้นเป็นครั้งแรก ในขณะนั้นมีประเทศสมาชิก 10 ประเทศ ที่สำคัญประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดงานชุมนุมลูกเสือโลกครั้งที่ 20 ระหว่างวันที่ 24 ธันวาคม 2545 ถึง 7 มกราคม 2546 ที่หาดยาว อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี พร้อมกันนี้ยังมีการเสริมสร้างสัมพันธภาพกับลูกเสือทั่วโลก อีกทั้งนำแนวทางจากสำนักงานลูกเสือโลกมาพัฒนากิจการลูกเสือไทยหลายกิจกรรม ภายใต้โครงการ Better World Framework อาทิ Scout of the World Award รางวัลลูกเสือโลกสำหรับอาสาสมัครที่ช่วยเหลือตามความต้องการของชุมชน Messenger of Peace กิจกรรมส่งเสริมผู้นำสันติภาพของโลก ผ่านกิจกรรมการช่วยเหลือชุมชน หรือผู้ด้อยโอกาสในท้องถิ่นของตน Ticket to Life กิจกรรมช่วยเหลือเยาวชน ลูกเสือด้อยโอกาสให้เข้าถึงระบบการศึกษาและฝึกฝนอาชีพ Scouts Go Solar กิจกรรมพัฒนาทักษะผู้นำให้มีความรู้ และพร้อมจัดการเรื่องการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ การจัดกิจกรรมลูกเสือในสถานศึกษาแบ่งออกเป็น 4 ประเภท ได้แก่ 1. ลูกเสือสำรอง 2. ลูกเสือสามัญ 3. ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ 4. ลูกเสือวิสามัญ การบริหารกิจการลูกเสือในปัจจุบัน ภายใต้พระราชบัญญัติลูกเสือ พ.ศ. 2551 บังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 5 มีนาคม 2551 ให้สำนักงานลูกเสือมีอำนาจหน้าที่ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของคณะลูกเสือแห่งชาติ และตามนโยบายของสภาลูกเสือไทย ทั้งนี้กระทรวงศึกษาธิการมีหน้าที่ส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินการของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ สำนักงานลูกเสือจังหวัด สำนักงานลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษา สถานศึกษา และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง วัตถุประสงค์ของคณะลูกเสือแห่งชาติ 1. ให้มีนิสัยในการสังเกต จดจำ เชื่อฟัง และพึ่งตนเอง 2. ให้ซื่อสัตย์สุจริต มีระเบียบวินัย และเห็นอกเห็นใจผู้อื่น 3. ให้รู้จักบำเพ็ญตนเพื่อสาธารณประโยชน์ 4. ให้รู้จักการทำฝีมือและฝึกฝนให้ทำกิจกรรมต่างๆตามความเหมาะสม 5. ให้รู้จักรักษาและส่งเสริมจารีตประเพณี วัฒนธรรม และความมั่นคงของประเทศชาติ กิจการลูกเสือได้มีส่วนสำคัญในการพัฒนาชาติมาอย่างต่อเนื่อง และได้รับการยอมรับโดยกระบวนการลูกเสือเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรการอบรมระดับผู้นำความรู้ชั้นสูงหลายสถาบัน อาทิ หลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักร หรือวปอ หลักสูตรการพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งระดับสูง หรือพตส คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต หลักสูตรอบรมชั้นสูงของสถาบันดำรงราชานุภาพ และกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยเป็นต้น ในปีพ.ศ. 2554 เฉลิมฉลองครบรอบ 100 ปี กิจการลูกเสือไทย และยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ พระองค์ทรงรักกิจกรรมลูกเสือตั้งแต่ยังทรงศึกษาในโรงเรียนจิตรลดา พระองค์ทรงโปรดการเข้าร่วมอยู่ค่ายพักแรม ทรงร่วมเดินสวนสนามในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ทรงตามเสด็จพระบรมชนกในงานลูกเสืออยู่เนืองๆ พระองค์ทรงเป็นประธานในการประชุมสมัชชาลูกเสือโลกครั้งที่ 33 เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2536 นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีในการนำกระบวนการลูกเสือมาพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน
วันที่พระพุทธทรงเกล้า เจ้าประชาก็กำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเราลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี